รู้รักภาษาไทย
ตอนดินสอพอง
เขาทำอะไรกันน่ะหน้าขาววอกเลย
อ๋อ เขาเอาดินสอพองมาทาหน้าเล่นกันน่ะ
อะไรนะดินสอมันพองได้ด้วยเหรอ
ดินสอไม่ได้พอง แต่ดินสอพองเป็นดินชนิดหนึ่งมีสีขาว เขาเอามาใช้ทาตัวทาหน้าอย่างแป้งได้
คุณแม่พี่ก้อยใช้ดินสอพองทาหน้าพี่ก้อยหรือเปล่าเห็นหน้าพี่ก้อยขาวขาว
คงใช้แป้งมากกว่ามั้ง เขาใช้ดินสอพองละลายน้ำทาหน้ากันเล่นตอนสงกรานต์เท่านั้น
ฉันใช้แป้งได้ไหมหน้าจะได้ขาว
อย่าเลย เดี๋ยวเป็นลิงหน้าวอก ดินสอพองไม่ใช่ดินสอ แต่เป็นดินสีขาวอย่างหนึ่ง ใช้ละลายน้ำทาหน้าทาตัวอย่างแป้งได้ ในปัจจุบันมักใช้เล่นกันในวันสงกรานต์
แล้วพบกันใหม่นะครับ รู้รักภาษาไทย